สวัสดีครับพบกับอิ๋ว Channel นะครับ ทาง YouTube คือเก่าพี่น้องมื้อนี้มีเบาะมาเฮ็ดอีกแล้วครับ อันนี้ของ Yamaha Spark อันนี้ของเวฟ อีหยังบุนี่ คล้ายๆเวฟร้อยนะครับ แต่เป็น Honda คือกันนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหนังนะครับ อันนี้เขาเจ้าปาดมาเองนะครับ เป็นปาดมาเองเพิ่นให้หุ้มหนังให้ อันนี้ เรเดอร์เย็บด้ายแดง ตัวนี้ใส่ผาเวฟแล้วก็ใส่คิ้วคือเก่านะครับ ตอนนี้ผมเย็บเสร็จเรียบร้อย เย็บเองนะครับ ทุกขั้นตอนเฮ็ดเองหมด ตัวนี้เป็นเวฟนะครับ ใส่คิ้ว ตัวนี้ก็ เรเดอร์ด้ายแดง เย็บเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแม็ก ทุกขั้นตอนผมเฮ็ดเองหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบาะสองใบ ตัวนี้เย็บเดิมๆ ตัวนี้เป็นดีมนะครับ ไม่ใช่เวฟร้อย เป็นดีมตัวแรกๆเลย ตรงกลางมันจะโครงมันจะเหมือนเวฟร้อยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นมีโอนะครับ ไม่ใช่สปาร์กนะครับ ตัวนี้เย็บด้ายแดงเรเดอร์ด้ายแดง สองใบครับ งานเบาะมอเตอร์ไซค์ก็มีเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นลูกค้าประจำ เขาจะมาทำทีละสองใบสองใบสองใบ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อิ๋ว Channel คนสุรินทร์ อาชีพทำเบาะมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ